สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเมขลาพยากรณ์สำหรับ EP นี้เป็นของชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 ดวงการงานการเงินความรักจะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังคำพยากรณ์ดีๆภายในคลิปพร้อมกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์และรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะดวงการงานสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภต้องขอบอกเลยว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ยังคงต้องอดทนอดกลั้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าดาวพระราหูยังคงโคจรอยู่ที่เรือนภพวินาศเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับการทำงานทำดีแล้วมักไม่ค่อยได้ดียังไงแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และในช่วงต้นเดือนดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนภพพันธุโคจรมาอยู่ที่เรือนภพอริเล็งกับดาวพระราหูเป็นคู่สุริยคราสตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคมจนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายไว้นิดนึงก็ดีนะคะแต่ได้ฟังอย่างนี้แล้วก็อย่าเพิ่งท้อแท้หมดหวังเพราะอย่างที่บอกเลยหากใครติดตามคลิปของเมขลาพยากรณ์อยู่เป็นประจำก็จะรู้ว่าดาวพระราหูยังคงได้ตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่าเทวีโชคมาตรฐานดาวก็เปรียบเสมือนเสาเข็มหลักของบ้านคือความมั่นคงทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภถึงแม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้ดีมากแต่ตัวคุณจะเป็นผู้หญิงเก่งหรือผู้ชายก็จะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์จะมีผู้หญิงมีกัลยาณมิตรคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณอยู่แบบลับๆแบบไม่เปิดเผยนั่นเองเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้ควรเก็บตัวเงียบนิดนึงนะคะทำตัวเด่นจะเป็นภัยเอาได้แต่ในเรื่องของความสำเร็จสมหวังจริงๆแล้วมันก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจโชคชะตาพยายามอยู่กับปัจจุบันแต่ในเรื่องของความสำเร็จสมหวังจริงๆแล้วมันก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วเวลาทำอะไรอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจโชคชะตาพยายามอยู่กับปัจจุบันมีความสุขกับสิ่งที่ทำแล้วชีวิตทุกอย่างจะออกมาดีเองนะคะเพราะอย่างที่บอกเลยมาตรฐานดาวคือตำแหน่งแห่งความมั่นคง มีตำแหน่งมาตรฐานดีย่อมส่งผลดีเกี่ยวกับความมั่นคงแน่นอนเพียงแค่สภาพแวดล้อมอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยเท่าไรนักและพอหลังจากวันที่ 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไปเจ้าเรือนภพพันธุจะโคจรออกจากเรือนภพอริเลิกเล็งกับดาวพระราหูเจ้าเรือนการงานแล้วก็จะทำให้เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายกลับมาเอ็นดูรักใคร่อุปถัมภ์ชาวลัคนาราศีพฤษภเหมือนเดิมดาวพระอาทิตย์ดาวพระพุธดาวพระศุกร์เป็นดาวกลุ่มพิเศษมาอยู่ที่เรือนภพปัตตนิเล็งมายังลัคนาของตัวคุณช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ร่วมงานกับเพศตรงข้ามหรืออาจจะมีหุ้นส่วนในการทำงานมีคู่ partner เข้ามาคอยสนับสนุนช่วยเหลือในการทำงานมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังด้วยนะคะแต่ก็อย่างที่บอกเลยช่วงนี้หากทำตัวเด่นจะเป็นภัยต้องระมัดระวังคนแทงข้างหลังหรือว่ามีคนจ้องจะเอาเปรียบเราเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอย่างไรในตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภยังคงสามารถเอาตัวรอดไปได้ส่วนสำหรับใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่ลองหาบริษัทที่ทำเกี่ยวกับต่างประเทศงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาหรือทำเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ทำธุรกิจส่วนตัวเรื่องของระบบออนไลน์จะถือเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ดีที่ดาวไปอยู่เรือนภพวินาศทำอะไรที่ผิดแปลกแหวกแนวไปนิดนึงจะถูกโฉลกแก่ดวงชะตานะคะอย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องการทำงานทุกๆท่านเลยค่ะ ดวงการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะในช่วงตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคมไปจนถึง 9 พฤศจิกายนค่าใช้จ่ายยังคงเยอะอยู่ยังมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับการเงินเข้ามาอยู่บ้างและก็ต้องระวังเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความเกี่ยวกับด้านการเงินโดยเฉพาะเรื่องของที่ดินเกี่ยวกับญาติพี่น้องเรื่องของที่ดินทรัพย์สินมรดกมีโอกาสจะมีปัญหาผิดพลาดได้แต่หลังจากผ่านพ้นวันที่ 9 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวพระพุธเจ้าเรือนภพการเงินจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพปัตตนิ ช่วงนี้ในเรื่องการเงินจะกลับมาสดใสมีทางออกมีแสงสว่างใครที่มีปัญหาด้านการเงินช่วงนี้จะเคลียร์ปัญหาทุกอย่างลงตัวมีโอกาสจะมีโชคก้อนใหญ่เงินก้อนใหญ่ที่มาจากแฟนคนรักคู่ครองหรือเรียกง่ายๆว่าดวงแฟนอุปถัมภ์นั่นเองค่ะมีอะไรลองปรึกษาแฟนดูนะคะ และมาในช่วงของวันที่ 21 พฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นเดือนช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะต้องกลับมารัดเข็มขัดอีกรอบหนึ่งเนื่องจากดาวการเงินจะโคจรไปอยู่ที่เรือนภพมรณะ อย่างไรชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่ดวงวาสนาการเงินค่อนข้างที่จะตึงเครียดนิดนึงแต่ยังไงดาวพฤหัสเจ้าเรือนภพลาภะยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพลาภะไม่ไปไหนทำให้เรื่องการหาเงินหาทองยังคงมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแต่รายจ่ายก็ยังคงรัดตัวเพราะฉะนั้นรู้อย่างนี้แล้วควรวางแผนบริหารจัดการเรื่องการใช้เงินใช้ทองให้ดีๆไม่ควรใจใหญ่หรือให้ใครยืมเงินเป็นอันขาดโดยเฉพาะเรื่องของบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าจะนำปัญหาเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับการงานการเงินมาสู่ชาวลัคนาราศีพฤษภ สรุปโดยภาพรวมชาวลัคนาราศีพฤษภเดือนนี้ยังคงพอไปได้อยู่นะคะ อย่างไรหาโอกาสทำบุญชำระหนี้สงฆ์อยู่เป็นประจำและหมั่นสวดบทพระคาถาเงินล้านตอนเช้า9จบตอนกลางคืน9จบใครสวดได้มากกว่า9จบต่อวันจะดีแก่ดวงชะตาในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากอันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวนะคะอย่างไรคนที่มีปัญหาด้านการเงินทำตามนี้ดูและดวงชะตาวาสนาการเงินจะดีจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ ดวงความรักสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองอย่างที่บอกเลยชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้งานกับเงินไม่ค่อยดีแต่เรื่องของแฟนความรักจะดีเป็นอย่างมากโดยเฉพาะดาวพระอังคารเจ้าเรือนภพคนรักคู่ครองช่วงของต้นเดือนยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพการเงินทำให้ในเรื่องของแฟนหรือใครที่ทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนมีเกณฑ์จะมีโชคความสำเร็จด้านการเงินเข้ามาพอสมควรนะคะ มีอะไรลองปรึกษาแฟนดูส่วนสำหรับคนโสดโสดแบบโสดสนิทช่วงนี้ดาวความรักมาอยู่ที่เรือนภพการเงินก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีเกี่ยวกับความรักมีโอกาสจะได้แฟนมีฐานะดีมีแฟนรวยนั่นเองค่ะแต่พอมาในช่วงของวันที่ 14 พฤศจิกายนเป็นต้นไป เรื่องของความรักอาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงเนื่องจากดาวพระศุกร์เจ้าเรือนภพอริจะโคจรมาอยู่ที่เรือนภพคนรักคู่ครองคนที่มีแฟนอยู่แล้วต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหากับคนรักคู่ครองได้ง่ายส่วนมากจะเป็นเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งอย่างไรก็อย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไปควรมีสติคุยกันด้วยเหตุผลจะดีที่สุดค่ะ และมาในช่วงของวันที่ 16 พฤศจิกายนดาวความรักจะมีการโคจรถอยหลังมาอยู่ที่เรือนลัคนาของตัวคุณสำหรับคนโสดเป็นโอกาสที่ดีที่ดาวความรักถอยหลังมาทับตัวมีโอกาสที่คนเก่าๆในอดีตแฟนเก่ากิ๊กเก่าเพื่อนเก่าจะกลับมาทักทายชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสจะมีการสานสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่งในเรื่องของความรักหรือถ้าเกิดใครที่ความรักยังตัดกันไม่ขาดมีโอกาสจะรีเทิร์นแฟนเก่าคนเก่าจะกลับมาขอคืนดีนะคะ ส่วนสำหรับใครที่สถานะยังไม่ชัดเจน อันนี้ก็ต้องขอบอกเลยว่า ดาวความรักถึงแม้จะถอยหลังมาทับตัว มันก็พอมีโอกาสอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากนัก อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจน ดาวความรักเดินถอยหลังอาจจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อยในเรื่องของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปโดยภาพรวมดวงความรักชาวลัคนาราศีพฤษภสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว ต้องระมัดระวังการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งปัญหาภายในครอบครัวเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ญาติของแฟนญาติของเรา ส่วนสำหรับคนโสดโสดที่โสดสนิทเลย เดือนนี้ถือว่ามีโอกาสดีที่จะมีความสำเร็จสมหวังเรื่องของความรักเข้ามาดาวความรักโคจรมาทับตัวมีโอกาสที่จะมีคนมาชอบมาสารภาพรักโดยเฉพาะคนเก่าที่เคยรู้จักกันในอดีตซึ่งเป็นเกณฑ์จังหวะที่ดีเป็นอย่างมากนะคะอย่างไรแล้วเมขลาพยากรณ์ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องของความรักทุกๆท่านเลยค่ะ และสำหรับวันนี้เมขลาพยากรณ์ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทางบ้านที่ติดตามช่องเมขลาพยากรณ์ด้วยดีเสมอมาก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยให้กำลังใจเมขลาพยากรณ์ไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ